เพราะชีวิตเป็นของเรา Life has no limit.
คืนนี้เราก็สวนกระแสวันวาเลนไทน์กับงาน Love Sick by the Sea ให้มันจี๊ดโดนใจวันแห่งความรักสไตล์ขาร็อกอย่างเรา แต่บรรยากาศที่นี่ไม่ได้เศร้าและเคล้าน้ำตานะฮะ มาฟังเพลงแบบ cool ๆกันริมหาดสบายๆเพลินๆครับ
ตอนนี้น้ำตาที่ไหลริน มันเห็นมาจากไหน อาจจะเพราะวันนี้ฉันเองต้องเสียเธอไป และเธอจะไม่มีวันกลับมา กันในวันนั้นฉันเองที่เป็นคนที่ทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอ ไม่เคยจะมองว่าเธอเป็นคนสำคัญ จนวันนี้ฉันเสียใจ ไม่มีเธอแล้วอ้อนวอนแค่ไหน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืนจบลงตรงนี้สิ้นแรงขาดคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอก็ไม่มีวันย้อนคืน สิ้นแรงขาดคืน อยากจะย้อนเวลาจากตรงนี้กลับไปทำให้ดีให้รักของเราฟื้นคืน
สุภาพบุรุษสุภาพสตรีครับ ส่งเสียงดังๆให้กับ มีคนมากมายพูดเรื่องความรักมันคงจะทำบางสุขบางก็ทุกข์มากมาย ฉันก็เป็นในคนที่ไม่ค่อยอินกับความหมายรักคืออะไรไม่เคยเข้าใจสักที Love sick come on hey เราที่ที่ได้ไม่ว่าที่ใดมีรักต้องเป็นสุขรักแท้อ่านยากของลงเขียนน้ำมันสมุนแต่สุดสุดแต่คนที่ทุกแดนโลกนี้ไม่ใช่ที่ของใครคนเศร้าคนดูสวรรค์ดีแต่ว่าทำให้ต้องเจอเธอสักคนที่เก่ง คือไม่พูดว่าเธอโอเคจะทำทุกทางให้เธอมาเป็นแบบนี้ Hey กติกา เธอทำฉัน คิดอะไรก็ผิด ผิดที่เธอ ไม่ได้ I love you บอกตรงนะ need you รู้ว่าฉันมองอยู่ฟังอยู่อยากจะมีเนื้อคู่แต่อยู่และเธอ รักมันอย่างนี้ไม่ใช่ไม่เธอ ไปที่อยู่เสมอตลอดเวลา ขอบคุณที่ฟ้าและพายเราได้จับกันมา ส่งเสียงกับพี่เอกลักษณ์แค่นี้
ก็หวังว่าจะ Happy Valentine กันนะครับ ถ้าใครที่จีบกันอยู่ ก็ขอให้สมหวัง ใครมีคู่แล้วก็ขอให้สวีทกันนานๆครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟน มาเป็นแฟนคลับถนนของคนดนตรี รับรองไม่เหงาแน่นอนครับ Guitar Road คืนนี้คืนของ
โอ้โห
Cool FM 93 นะฮะ
ใช่ค่ะเป็นงานก็จะมีวงหลาย ๆ วงนะคะพ่อก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ Love Sick มี Tattoo Color ซึ่งยังไม่เล่นนะฮะ แล้วก็มี วงที่เล่นไปแล้ว เช่นวง ETC
เบล ETC มา
เบล ตอนนี้เบลนันทิดานะฮะไมค์เขาแจกไปเรียบร้อย แล้วนี่คือวงหลังที่ยังไม่เล่นก็คือ Blackhead นั่นเองนะฮะ
Tattoo Color
Tattoo Color
บุรินทร์
ใช่บุรินอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องไปดูกันต่อ เดี๋ยวผมก็คงต้องเตรียมตัวที่จะขึ้นเล่นนะครับ ตอนนี้เอาล่ำลากันก่อนลากันด้วย
ใช่
ยังไงดีเราจะฝากอะไร
ก็ฝาก Facebook ของเราสิคะ
เหมือนเดิม
Facebook/GuitarRoadTV นะคะก็อย่าลืมนะคะ
ครับไปฝาก
YouTube ของเราก็มีด้วย /GuitarRoadTV นะคะ ก็มากดดูได้ย้อนหลังนะสำหรับใครที่พลาดงานในวันนี้ไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ
อ่ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ